รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท อาร์ทไนน์ จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
ครอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทุกถิ่นฐานเรามาร่วมด้วยช่วยกันอยู่เย้าเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน โควิด สิบเก้า ที่กลายเป็นข่าวทำเราวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ห่างกันไว้ และดี ด้วยความห่วงใยพี่น้องหญิงชายอย่าได้เสียขวัญคนไทยไม่เคยทิ้งกันบ้านใครบ้านมันไปก่อนตอนนี้ โรคร้ายข้ามชาติกำลังระบาดมากขึ้นทุกทีเราต้องร่วมสามัคคีเพื่อหาวิธี ป้องกัน หยุดเชื้อเพื่อชาติทางการประกาศร่วมมือร่วมใจไม่ว่าอยู่แห่ง หนใด กักตัวเองไว้ อย่าไปสังสรรค์ ประคองชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันคุณหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการแค่กำลังใจ อย่าไปโทษใครขอให้เข้าใจเรื่องราวข่าวสารปิดเมืองคือมาตรการให้คนอยู่บ้านสกัดโรคร้าย พี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเรามาร่วมใจหยุดเชื้อ เพื่อชาติ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณวันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงวิทยาลัยแห่งนี้ส่งนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรเข้าร่วมประชุมทางวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุกปีติดต่อกันมาอย่างยาวนานช่วงสืบสานเกษตรกษัตริย์ไทยอยากพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวเหล่านี้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงเชิญรับชมครับ
ผมเสาห้าผู้ลาผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบหก พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การทำการเกษตรเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง จัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นสามระดับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สอง ระดับ ปวส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาพืชศาสตร์ และสาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาม ระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือปฏิบัติการ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช จุดเด่นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง คือในด้านการจัดการเรียนการสอนสาขาวิชาพืชศาสตร์ กิจกรรมการรวบรวมพันธุ์พืช พันธุ์ไม้ ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ความภาคภูมิใจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง สมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย หน่วยพัทลุง ได้นำเสนอผลงานทางวิชาการ เรื่องการผลิตข้าวกล้องงอกสังหยดพัทลุง เพื่อจำหน่ายหน้าพระที่นั่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการประชุมวิชาการ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น ทำให้เป็นที่ปลาบปลื้มใจของเราชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงเป็นอย่างสูง
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงจึงเป็นสถานศึกษาที่มีความใกล้ชิดกับชุมชนใกล้ชิดกับสังคมนี่คือหัวใจของการทำงานที่ประสบความสำเร็จ พักสักครู่ครับ
งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง ที่พัทลุงข้าวสังหยดแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงจึงสนับสนุน พืชเกษตรตัวนี้เป็นพิเศษที่นี่จัดกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้ข้าวสังหยดเป็นหัวใจสำคัญเพื่อตอบโจทย์เหล่านี้ Modern College จะพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวเหล่านี้ครับ
จุดเริ่มต้นนะคะด้วยภูมิประเทศของจังหวัดพัทลุงเป็นที่ราบลุ่มแล้วข้าวสังหยดเป็นข้าวพื้นเมืองของจังหวัดพัทลุงมีถิ่นกำเนิดมาร้อยกว่าปีแล้วนะคะโดยข้าวสังหยดเป็นข้าวที่มีลักษณะนุ่มนะคะแล้วก็หอมเหนียวดังนั้นข้าวสังหยดจึงเป็นข้าวพื้นเมือง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงนะคะได้เล็งเห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยบริบทของจังหวัดพัทลุงส่วนใหญ่ข้าวสังหยดนี่คือเราปลูกกันทั่ววิทยาลัยก็สืบสานประเพณีนะคะได้ปลูกข้าวสังหยดต่อกันมาจึงได้นำข้าวพันธุ์นี้และที่สำคัญก็คือข้าวพันธุ์สังหยดเนี่ยจะเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงต่อไร่ก็คือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลต่อไร่และเป็นสิ่งที่เด็กเกษตรพัทลุงเด็กต้องมีการเรียนรู้ตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวฉะนั้นวิทยาลัยของเราจึงใช้พันธุ์ข้าวสังหยดนี้ค่ะข้าวสังหยดเป็นข้าวที่ครูบอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะเป็นข้าวที่มีลักษณะพิเศษก็คือทนต่อโรคทุกชนิดนะคะทนต่อแมลงแล้วก็สามารถปรับกับสภาพภูมิประเทศของเราได้ฉะนั้นพูดง่ายๆถ้าที่เราปลูกเนี่ยจะไม่มีแมลงเลยแมลงที่สำคัญส่วนใหญ่ถ้าพื้นที่อื่นจะเป็นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแต่ข้าวสังหยดมีลักษณะพิเศษคือคอเขาตั้งตรงและมีลำต้นที่แข็งเพลี้ยหรือแมลงไม่สามารถกินได้นะคะฉะนั้นลักษณะพิเศษว่าข้าวพันธุ์อื่นๆคือเขาทนต่อโรคเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลทนต่อ โรคใบไหม้ขอบใบไหม้นะคะเราจึงเลือกพันธุ์นี้นะคะแล้วให้ผลผลิตสูงด้วยค่ะข้าวสังหยดอุดมด้วยคุณค่านะคะข้าวสังหยดมีทั้งโปรตีนและวิตามินมีวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในเรื่องการเหน็บโรคโรคเหน็บชาวิตามิน บี สอง ช่วยในเรื่องของโรคปากนกกระจอกและยังมีพวกสารไนอาซีนที่ช่วยในเรื่องของระบบประสาทผิวหนังและยังมีธาตุแคลเซียมฟอสฟอรัสและพวกสังกะสีเมื่อเรากินข้าวสังหยดเข้าไปข้าวตัวนี้จะมีพวกสารอะมิโนต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจึงเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ
เพชรเกษตรแต่ละเม็ดมีจุดร่วมสำคัญประการหนึ่งนั่นคือความรักความกตัญญูต่อสถานศึกษาที่เขาเหล่านั้นศึกษาสมปองหอมขาวเพชรเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงก็เป็นหนึ่งที่มีคุณลักษณะเดียวกันนี้เขาสำเร็จการศึกษาที่นี่รุ่นที่สิบสามเป็นเจ้าของฟาร์มเกษตรผสมผสานทั้งกล้วยหอมไม้ผลและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเรื่องราวของเพชรเกษตรเม็ดนี้น่าสนใจเชิญท่านรับชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่จังหวัดพัทลุง เดินทางมาพบกับศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ คุณสมปองหอมขาวค่ะทำเกษตรแบบผสมผสานค่ะ เขามีวิธีการในการทำเกษตรเชิงผสมผสานอย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่เสกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่เสนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ย้อนกลับไปตอนที่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรทำไมถึงมาเลือกเรียนเกษตรทำไมมาสนใจการเกษตร คุณพ่อคุณแม่ทำการเกษตรหรือเปล่าคะ
พอดีพื้นฐานของครอบครัวเป็นทำการเกษตรก่อนอยู่แล้ว
ค่ะทำอะไร
ทำนาเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัว
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาเรียนวิทยาลัยเกษตรควรขุด
ปกติผมชอบในการปลูกต้นไม้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เลี้ยงสัตว์ก็ด้วย จึงไปได้ได้ไปเรียนที่เกษตรครับ
เอ่อพี่เลือกเรียนสาขาอะไรคะ
เลือกเรียนสาขาโคนม ตอนนั้นที่เลือกเรียนเพราะโคนมพัทลุงดัง
ค่ะ
กิจการของของโคนมพัทลุงรุ่งเรืองมากตอนนั้น
ค่ะ
จึงเลือกเรียนสาขาโคนมครับ
พอจบออกมาเริ่มทำสวนเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับแต่ออกไปทำงานบริษัทก่อน สามสี่ปี
แล้วมันมีจุดหักเหหรือพลิกผันยังไงถึงได้มาทำไร่เกษตรเชิงผสมผสานนะคะ
การทำงานบริษัทนะผมว่าดูแล้วมันไม่มั่นคงเท่าไหร่เคยลาออกก็มาทำสวน
ค่ะ อืมตอนนั้นเรามีพื้นที่อยู่เองไหม
มีพื้นที่เองแล้ว
ประมาณกี่ไร่ได้
สวนก็ประมาณหกสิบกว่าไร่ครับ
ลาออกจากบริษัทแล้วมาทำเกษตรแบบผสมผสานเลยไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นสวนยางทั้งหมดพื้นที่ของที่บ้าน
ค่ะ
มีสวนยางอยู่แล้วและก็ตอนนั้นราคายางก็ดีด้วย
ค่ะ
พอมาช่วงหลัง
ค่ะ
ตอนราคายางตกต่ำแล้วก็เราต้องมาคิดใหม่ว่า
ค่ะ
จะทำยังไงดีตอนราคา ยางก็ไม่ดีแล้วแล้วก็เริ่มมาเปลี่ยนความคิดว่าจะปลูกหลายๆอย่างมาจุนเจือในครอบครัวครับ
เกษตรแบบผสมผสานเนี่ยพี่มีวิธีการจัดการในการจะปลูกอะไรก่อนหลังยังไงคะ
ช่วงแรกลงผลไม้รวมก่อนเต็มพื้นที่แล้วก็ระหว่างผลไม้ก็มีลงกล้วยและระหว่างกล้วยก็มีแตงกวาแล้วพริกก่อนที่ได้เก็บก่อนก็มีพริกแตงกวาก่อนแล้วต่อมาก็ได้ได้กล้วยต่อมา
อืม เป็นเพราะเพราะอะไรเราวางแผนทำไมต้องปลูกอันนี้ก่อนอันนี้หลัง
เพราะเราวางแผนว่าพืชผักแบบระยะสั้นเราได้เก็บก่อน
อ๋อค่ะ
เราได้ผลผลิตก่อนเพราะกล้วย
ค่ะ มีรายได้เข้ามาก่อน
ใช่ครับ
ค่ะทำไมเราถึงเลือกกล้วยหอมมะพร้าวกาแฟในพื้นที่ตรงนี้ของเราเนี่ยแล้วก็บวกกับเลี้ยงปลาไปด้วยทำไมเราถึงเลือกกล้วยหอมเรามีการวางการตลาดไว้ยังไงยังไงคะ
ผมไปเจอน้องเขาที่ไอ้เกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เขาทำการตลาดเรื่องกล้วยหอมอยู่
ค่ะ
เขามีตลาดแล้วแต่มีมีไม่มีผลผลิตส่งเขาเลยมาชวนปลูกครับ
เราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะปลูกกล้วยหอม
ครับ ใช่ครับ
แล้วทุเรียนเอ่อมะพร้าวกาแฟค่ะ
อันนี้เป็นอาหารของพื้นบ้านอยู่แล้ว
อืม
ทุเรียน
ค่ะก็เลย
มะพร้าว
ค่ะ
กินอยู่ตามพื้นบ้านอยู่แล้ว
แล้วมีเทคนิคในการปลูกยังไงปลูกเอ่อกล้วยกี่ไร่ทุเรียนกี่ไร่กาแฟกี่ไร่เรามีการแบ่งพื้นที่จัดสรรพื้นที่ยังไงในการปลูก
ครั้งแรกเลยเราลงไม้ผลไว้ก่อน
ค่ะ
เต็มพื้นที่ แล้วก็แซมของพวกอย่างนี้กล้วยก่อน
ค่ะ
เพราะผลผลิตไม้ผลยังไม่ได้สี่ห้าปียังไม่ได้รับผลผลิตเราก็เลยลงกล้วยก่อนกล้วยได้เราประมาณหนึ่งปีกว่าก็ได้ตัดแล้ว
ค่ะ
ได้ขายผลผลิตก่อน
อืม แล้วเอ่อมีบ่อปลาด้วย เลี้ยงปลาไปด้วย ปลาที่เลี้ยงนี่เป็นปลาชนิดอะไรคะ
พูดถึงบ่อปลาก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องมีแหล่งน้ำในตามในการทำการเกษตร
ค่ะ
ผมเลยเลยขุดบ่อปลาไว้เพื่อเอาน้ำในมาใช้ในสวนแล้วก็เอาปลามาปล่อยในบ่อมีปลานิลปลาแรดปลาจาระเม็ด
ค่ะ อืม
ผสมผสานปล่อยไป
เราได้นำองค์ความรู้ในเอ่อพื้นฐานในการเรียนเกษตรเนี่ยมาใช้ในส่วนตรงไหนบ้างคะ
มีการทำปุ๋ย
อืม
ใช้เอง เลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ควบคู่ในการปลูกพืช
ค่ะ
ครบวงจร
อยากให้พี่เสพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้เรียนวิทยาลัยเกษตรค่ะ แล้วก็รางวัลที่พี่เสเคยได้รับหน่อยค่ะ
ที่ก็ได้มีความภาคภูมิใจมากในการเรียนเกษตรนะครับ
ค่ะ
เพราะที่เรียนมาเอามาใช้ได้หมดเลยในสวนในการทำการเกษตร
มีวิธีการแนะนำน้องๆยังไงในการเรียนเกษตรเนี่ย
อยากแนะนำน้องๆว่าต้องมีใจรักและก็มีความอดทนมีความซื่อสัตย์ขยันและจะประสบผลสำเร็จครับ
จากนักธุรกิจที่จำหน่ายวัสดุก่อสร้างเป็นนักธุรกิจที่ทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์จนกระทั่งประสบความสำเร็จ และผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรนี่คือเรื่องราวของธนิตสมแก้วกูรูเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงเขามีมุมมองต่อภาคเกษตรอย่างไรเขาใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขกูรูเกษตรท่านนี้จะตอบโจทย์เหล่านี้กับท่านครับ
ผมชื่อธนิตสมแก้วนะครับเมื่ออาชีพเดิมนะครับทำธุรกิจค้าวัสดุก่อสร้างทำบ้านจัดสรรทำรับเหมาก่อสร้างทำโรงงานอยู่แต่ในวงการวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็มาซื้อที่แปลงนี้ไว้เพื่อจะทำบ้านจัดสรรแต่ว่าด้วยภาวะของเศรษฐกิจที่มันไม่ดีนะครับประกอบกับว่าผมเองเนี่ย คิดว่าอายุหกสิบแล้วอยากจะเกษียณตัวเอง ก็หันมา มาศึกษาเรื่องเกษตรเพราะผมไม่ได้จบมาทางด้านเกษตรนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรแต่อาศัยว่าเดินไปดูงานเขาทั่วประเทศนะครับไปต่างประเทศเพื่อดูว่าอะไรที่เหมาะกับเราบ้างที่เราจะทำได้บ้างก็นำมาประยุกต์ใช้ไปในประเทศไทยนี่ทั่วทั้งหมดเลยนะครับไปดูพืชหลายๆชนิดนะครับไปดูเรื่องเกษตรเนี่ยแล้วก็คิดว่ามาวางแผนว่าจะทำเกษตรอินทรีย์นะครับเป้าหมายเนี่ยคือทำเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ผมเองนะครับก็ใช้วิชาเกษตรธรรมชาติหัวใจสำคัญมีสามข้อหนึ่งทำน้ำหมักจุลินทรีย์สามประเภทเจ็ดชนิดหัวใจข้อที่สองก็คือทำน้ำหมักป้องกันกำจัดศัตรูพืชศัตรูสัตว์และวัชพืชสามผลิตจุลินทรีย์ประจำถิ่นมาใช้งานตัวนี้เราสามารถทำเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ประมงโดยปลอดภัยจากสารพิษนะครับลดต้นทุนการผลิตเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเราไม่ต้องซื้ออาหารสัตว์เราผลิตเองแล้วก็แนวโน้มพอเขาคนเห็นผมมาทำเนี่ยครับทั้งๆที่เป็นเกษตรกรรุ่นเก่าที่ทำมาเนี่ยพอเห็นผมเนี่ยเราเล่าให้เขาฟังเขาเริ่มหันกลับมาทำตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่างผมเลี้ยงหมูห้าคอก คอกละสิบตัวเราได้ปุ๋ยเดือนหนึ่งประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กระสอบของผมนี่พอสำหรับใส่ในสวนเลย ท่านจะเห็นว่าในสวนผมเนี่ยมีต้นไม้เป็นหมื่นต้นใบเขียวทั้งหมดเลยแตกยอดแตกใบงดงามไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย นะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยวันนี้เราเห็นได้ชัดว่าสารเคมีที่เขาใช้กันในในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นตัวตั้งต้นก่อมะเร็งทำให้คนไทยเราเนี่ยเป็นมะเร็งกันเป็นอันดับต้นๆของโลกไม่ใช่ของของเอเชียนะครับของโลกคนไทยเราตายด้วยโรคมะเร็งนี่เยอะมากนะครับทำให้ผมเนี่ยเห็นเรื่องนี้ผมเลยคิดว่า ถ้าเราไม่มาผลิตอาหารกินเองเนี่ยเรากินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้แล้วสะสมอยู่ในร่างกายเดี๋ยวเราก็เป็นเหมือนคนอื่นนะครับผมก็เลยหันกลับมาแต่ว่าด้วยข้อจำกัดว่าผมไม่มีองค์ความรู้เรื่องเกษตรเลยนะครับเราก็ต้องไปดูงาน ต้องไปเรียนรู้คือคือตามในหลวงพูดนะครับว่าต้องศึกษาเรียนรู้ตลอดเวลานี่เกษตรเนี่ยมันมันเรียนไม่จบ
รู้จริงคิดวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบคือนิยามของกูรูเกษตรท่านนี้ธนิตสมแก้วพักสักครู่ครับ อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะแท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสียระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่ายสะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ บี เค ใบบัวเบิก ที ทีออยวิตามิน ซี แอน อี ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิด อยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดละครับ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ K-Farm ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงแห่งนี้ให้บริการชุมชนมาโดยตลอดในช่วงร้อยแปดนวัตกรรมจะบอกกับท่านผู้ชมว่าวิทยาลัยแห่งนี้ใช้นวัตกรรมเพื่อสนับสนุนบริการชุมชนอย่างไรเขาใช้นวัตกรรมที่นี่เพาะเนื้อเยื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพาะกระจูดซึ่งเป็นพืชที่กำลังจะหายากกระจูดเป็นพืชที่นำมาใช้ถักทอผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ขอเชิญท่านรับชมครับ
ขอพูดถึงเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก่อนนะคะว่าเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่การเอาชิ้นส่วนพืชที่มีชีวิตเนี่ยมาเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ที่เราสร้างขึ้นนะคะแล้วเราก็มาเพาะเลี้ยงในสภาพที่ควบคุมแสงอุณหภูมิชิ้นส่วนพืชนั้นก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นพืชต้นใหม่ขึ้นมาได้ซึ่งในทางเกษตรเนี่ยเราก็นิยมใช้ในการขยายพันธุ์พืชทีนี้จากแนวคิดตรงนี้ค่ะว่ามันใช้ในการขยายพันธุ์พืชได้เราก็เลยมีแนวคิดที่จะเอาเทคนิคนี้มาใช้ในการขยายพันธุ์กระจูดนะคะซึ่งพอเราขยายพันธุ์ได้แล้วก็จะนำไปสู่เรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมของกระจูดทีนี้สาเหตุที่ทำไมจึงเลือกกระจูดมาเป็นพืชที่เราสนใจนะคะก็เนื่องจากว่านะคะในช่วงปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมันจะมีไฟไหม้นะคะในพื้นที่ภูควนเคงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะทีนี้พอไฟไหม้เนี่ยนะก็มีข่าวมากมายที่ออกมาว่ามันจะทำให้ป่ากระจูดนะคะสูญพันธุ์ไปนะคะเราก็มองว่าตัวกระจูดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์และความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนในพรุควนเคร็งแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เก็บกระจูดมาเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะนำมาสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กระจูดเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปทีนี้พอมันมีคุณค่าตรงนี้แล้วนะคะเราก็มองว่ามันก็ควรที่จะอนุรักษ์พันธุกรรมกระจูดเอานี้อันนี้ไว้นะคะเราก็เลยไปเก็บตัวต้นพันธุ์กระจูดในพื้นที่สองแหล่งก็คือในพื้นที่ของพรุควนเคร็งกับพื้นที่ของพรุที่ทะเลน้อยนะคะมาใช้เป็นต้นพันธุ์ค่ะขั้นตอนในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกระจูดนะคะก็คือจุดสำคัญเนี่ยพืชพวกนี้เนี่ยเวลาเราเก็บมาใช่ไหมคะพอจะมาเพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมีเชื้อโรคติดมาด้วยมันขั้นตอนที่สำคัญของเขาคือต้องเอาเขาเนี่ยมาฟอกฆ่าเชื้อก่อนพอเราได้ชิ้นส่วนพืชก็คือหน่อที่มันปลอดเชื้อแล้วเนี่ยค่ะเราก็มาวางเลี้ยงแล้วก็มาศึกษาสูตรอาหารโดยการเติมพวกสารควบคุมการเจริญเติบโตลงไปซึ่งสารควบคุมเนี่ยจะเป็นตัวทำให้มันเพิ่มจำนวนหน่อที่จะแตกออกมาใหม่มันเราก็ต้องมาศึกษาว่าใช้สารควบคุมชนิดไหนความเข้มข้นเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะก็ทำการศึกษาเราจนได้สูตร นะคะที่เหมาะสมทีนี้พอกระจูดสร้างหน่อใหม่ขึ้นมาได้มากแล้วกระจูดเนี่ยมันยังไม่มีรากก็จะเข้าสู่ขั้นตอนชักนำให้เกิดรากขึ้นเราก็จะตัดหน่อกระจูดที่ชักนำได้เนี่ยค่ะมาชักนำให้มันเกิดรากพอมันเกิดรากก็จะกลายเป็นต้นกระจูดที่สมบูรณ์นะคะก็เลี้ยงไประยะหนึ่งเราก็ย้ายนะคะกระจูดนั้นปลูกลงดินนะคะแล้วก็นำสู่ธรรมชาติของมันทีนี้ในเรื่องของการต่อยอดองค์ความรู้ที่เราได้จากงานวิจัยใช่ไหมคะว่าเราก็ต่อยอดโดยการที่เราจะทำการเก็บรักษาเชื้อพันธุกรรมมันเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็จะเหมาะสมในการที่จะเก็บรักษาพันธุ์เราก็เลยมาศึกษาถึงจะใช้สารอะไรนะคะที่จะไปทำให้มันชะงักการเจริญเติบโตหรือชะลอการเจริญเติบโตของมันเนี่ยให้มันมี ขนาดเล็กลงหรือว่าให้มันอยู่ในอาหารได้ยาวนานที่สุดนะคะซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยเราก็พบว่าประมาณอย่างน้อยปีครึ่งกระจูดเราก็สามารถที่อยู่ในอาหารได้โดยยังมีชีวิตนะคะและตอนนี้เราทดลองต่อจนถึงสองปีกระจูดก็ยังสามารถที่ยังอยู่ได้เพราะนั้นพอเราได้แล้วว่ากระจูดเนี่ยที่เราเก็บรักษาพันธุ์เอาไว้เนี่ยค่ะเมื่อมันมันสามารถเก็บได้ถึงสองปีใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีการสูญพันธุ์หรือปริมาณของกระจูดในธรรมชาติลดลงเนี่ยเราก็สามารถเอากระจูดตัวนี้ค่ะมาขยายต่อซึ่งการขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะขยายได้จำนวนมากโดยใช้เวลารวดเร็วนี่คือจุดเด่นของเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช
K-Farm นำท่านผู้ชมท่องไปทั่วทั้งประเทศไปชมสาระดีๆจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงอย่างนี้ทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณวันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป
ศูนย์ประชุมสัมมนาเทพนคร โรงแรมเทพนคร และโรงแรมอุนวาเลส จังหวัดบุรีรัมย์
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
สาดเป็นสายไพรพริ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนับพา